ครับสวัสดีครับพบกับรายการข่าวภูมิภาคทั่วไทยครับวันนี้วันพฤหัสที่
ให้เงินหมดเลย
ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับพิทยาวรรณศักดิ์ครับ
ผมวรพลเพชรสุดครับ
ไปช่องทางติดต่อเลยพี่กบ
ครับผมถ้าต่อต่อรายการข่าวคุยภาคทั่วไทยครับท่านผู้ชมที่มี Facebook อยู่แล้วครับอย่าลืมครับพิมพ์ช่องค้นหาพิมพ์คำว่าข่าวคุยภาคทั่วไทย เดนิวทีวีครับแล้วเข้าไปกดไลค์กดไลค์ก็เสร็จครับสามารถดูข้อมูลข่าวสารครับเช่นช่วงมุมพิลึกช่วงทำผิดจะเผลอและที่สำคัญครับท่านผู้ชมห้ามพลาดกับทุกวันศุกร์ครับกับช่วงวิถีคนสู้ครับที่รายการเนี่ยต้องการนำเสนอวิถีคนที่มีฐานะยากจนต้องการให้ทางสังคมเนี่ยได้รับรู้ แล้วก็หยิบยื่นโอกาสในการช่วยเหลือพวกเขาเหล่านั้นครับก็ฝากกันด้วยนะครับคนละหนึ่งไลค์ครับ
ครับเที่ยวใหม่เมืองเลยขึ้นนะเป็นการต้อนรับช่วงฤดูหนาวที่กำลังเดินทางจะมาถึงเต็มทีแล้วครับ นายวิโรจน์ จิวรังสรรค์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะพร้อมด้วยนางสาวยุพาปานรอดผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเลยเดินทางมาร่วมเปิดแถลงข่าว ในงานเปิดเทศกาลท่องเที่ยวฤดูหนาวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นการประชาสัมพันธ์กระตุ้นให้กับ
เอ๊ะจะเอายาไอ้ฆ่าพยาธิด้วย
นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาเที่ยวในเมืองเลยเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆท่ามกลางอากาศอากาศที่หนาวเย็นมีหมอกปกคลุมทัศนวิสัยในการมองเห็นระยะสายตาอาจจะไม่เกินสิบเมตรด้วยนะครับบอกคุณนะ
ไม่ใช่ยาถ่ายนะ ยาฆ่า มีอะไรกัน ด้าห้าร้อยหรืออะไรเนี่ย
งั้นขับรถขับราระวังกันด้วยนะครับอุณหภูมิก็อยู่ที่ สิบสี่ องศาเซลเซียสนะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยยังบอกด้วยว่าเป็นโอกาสดีที่เข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเต็มตัวเนี่ยนะตามสโลแกนหนาวนี้ที่เมืองเลยอ่าเขาบอกหนาวนี้ที่เมืองเลย ถ้าร้อนนี้ก็ต้องเมืองเลยกันแหละดูแล
ถูกใช่
ครับผมซึ่งจังหวัดเลยก็มีศักยภาพในการท่องเที่ยวมากมายไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่พักผ่อนแบบตามธรรมชาติเช่นอุทยาน
นะ
แห่งชาติภูกระดึงนะฮะภูเรืออุทยานแห่งชาติภูสวนทรายนะฮะเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงสถานีเกษตรที่สูงภูเรือด้วยรวมไปถึงคุนหมิงเมืองเลยหรือว่าที่ไปเจอล่าสุดคืออะไรนะ
เออ เนี่ย มัน เห็นไหม ผู้ปรับ
ฟูจิใช่ไหม
ฟูจิฟูจิเมืองเลย
ฟูจิเมืองเลยอ่านะฮะก็สวยสวยงามไม่แพ้ญี่ปุ่นเหมือนกันนะ ซึ่งใครสนใจเนี่ยนะก็ลองดูแล้วกันเดินทางไปเที่ยวเมืองเลยนะใกล้ๆกรุงเทพก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพน่าจะอยู่ที่ราวๆหก หกชั่วโมงประมาณนั้นนะ เอ่อช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าพอเข้าตุลานี่นะ
เห็นไหม ดูภาพนะ
ทั้งจังหวัดเนี่ยอากาศจะหนาวเย็นท้องฟ้าจะปกคลุมด้วยเมฆหมอกหนาบางแล้วแต่สถานที่นะ ดังคำคำขวัญของจังหวัดเลยที่ว่าเมืองแห่งทะเลภูเขาหนาวสุดในสยามนะวันนี้ก็เลยมีการเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวนี่แหละเป็นการประชาสัมพันธ์
ครับ โอ้ย
ดึงดูดให้ท่องเที่ยวไปเที่ยวกันไปชมความงามกัน
อยากไปแล้ว
ไปไหว้พระธาตุศรีสองรักอะไรแบบนี้นะก็ได้เหมือนกัน ไปดูอะไรนะ อ่าวัฒนธรรมของชาวเชียงคานนี่แหละใช่ไหมเชียงคานก็ดัง
อ่าใช่ ชาวเชียงคาน
อ่าก็ลองดูแล้วกันติดลำน้ำโขงด้วยมีที่เที่ยวเยอะแยะมากมายสีสันดอกไม้ดอกไม้ประดับนี่เพียบเลยเออคุณเคยไปไหมเมืองเลยเนี่ย
ถูก ด้านอ่าสวยๆนั่นครับ ผมเคย
ไปมากี่ทีฮะ
ไปมากี่ครั้ง
ครับผม
ไปภูกระดึงมาสามครั้งครับ
ให้ผมชาวบ้านเลยถามว่าไปมากี่ที
อ๋อไปเมื่อกี้ไปภูกระดึงมาสามครั้งครับ
ครับถึงไหม
ถึงครับถึงภูกระดึงครับ
ใช่เพราะส่วนใหญ่จะบอกจังหวัดเลยจะเลยจะไม่ค่อยถึงเออ
จะไม่ค่อยถึงกันนะฮะ
จังหวัดที่ไปไม่ค่อยถึง
ครับ
เอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งกลับมาช่วงหน้าช่วงที่ดีทำดีความสุขครับ